ล่าสุดค่ะมีรูปภาพเปิดเผยออกมานะคะ เป็นเบื้องหลัง behind the scene หนัง TYGO นั่นเองเพื่อนๆที่บอกว่ากำลังถ่ายทำกันอยู่ แล้วก็ขณะนี้บอกว่ามีการถ่ายทำอยู่ที่สตูดิโอแถวแทจอนนะคะเกาหลีใต้ คือมีการเปิดเผยก็คือของพี่ TYGO ในเรื่องของเรานั่นเองนะคะ มาดงซอกหรือว่าคุณดอนลี แต่นักแสดงสาวของเรายังอุบเอาไว้อยู่นะคะ ไม่มีความเคลื่อนไหวไม่มีภาพ spoil อะไรทั้งสิ้น แต่ว่าก็ได้เห็นว่าโอเคมี Coffee Truck ต่างๆ ไปหาน้องลิซ่าใช่ไหมคะ ก็แปลว่ากำลังถ่ายทำกันอยู่ ก็เป็น behind the scene ค่ะ เบื้องหลังการถ่าย TYGO นั่นเองนะ แต่ว่าของน้องลิซ่ายังคงเงียบกริบค่ะ แน่นอนว่าอาจจะมาตุ้มเดียวเลยนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็มองว่าไม่คิดว่าเป็น TYGO หรือเปล่า เพราะว่าดูจากเสื้อผ้าที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเอ็ดว่าหนังแอคชั่นมันก็ได้อยู่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะพี่แม็กซิมที่เป็นหนึ่งในนักแสดงนะคะ ก็มีการเปิดเผยเบื้องหลัง เป็นการแต่งหน้าทำผมนะคะ อยู่ที่เดียวกันกับนักแสดงหลายๆคนที่เขาเข้าไปแต่งหน้า แล้วก็ฉากหลังนี่มันเหมือนกันมากๆดิฉันว่าโค้ดหนังอันนี้มันก็แอคชั่นได้อยู่ไหมแม่ ก็มีทั้งคนเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อนะคะ แต่ว่าแฟนคลับน้องลิซ่าก็เอามาหวีดกันแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันละค่ะว่ามันคือ behind the scene ของ TYGO นั่นเองนะคะ ดูเหมือนว่าพี่มาดงซอกคุณดอนลีของเราดีจะมีการอัปเดตเรื่อยๆนะคะ หรือแม้แต่ทีม stunt ของเราก็มีการอัปเดตเรื่อยๆค่ะ อาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นความลับอะไรมากมายหรือเปล่า แต่ว่านักแสดงสาวของเรายังต้องเป็นความลับอุบเอาไว้ก่อนนะคะ อย่างไรก็รอดูพี่สาวดาราได้เลยนะคะ น้องลิซ่าดาราของเรากำลังจะเฉิดฉาย ไม่นานเร็วๆนี้ได้เจอกันแน่ค่ะ ก็เป็นเบื้องหลังนำมาเสิร์ฟ